เกิดอะไรขึ้น นี่ข้าอยู่ที่ไหน ข้าจำได้เพียงว่าข้าถูกดูดเข้าไปภายในกระแสน้ำวน มันคือ หรือว่า ดูเหมือนว่าข้าจะได้รับเลือกมาต่างโลกสินะ ข้าช่างโชคดีอะไรแบบนี้ ข้าจะได้เป็นฮีโร่เหมือนในโลกการ์ตูนไหมนะ ที่ต่างโลกจะมีเหล่านางในฝันรอข้าอยู่แน่นอน อิอิอิข้าไม่ได้คาดหวังอะไรเลย จะมีโอกาสดีเช่นนี้เด็กกำพร้าอย่างข้า โอ้ย เก็บ อะไรกันเนี่ย ข้างบน โอ้ย นี่ข้าต้องเป็นขอทานไปจนวันตายเลยเหรอ อืม แล้วข้าจะหานางในฝันของข้าได้ที่ไหนแล้วล่ะ เอ๊ะ อย่างน้อยคืนนี้ข้าก็ไม่เหงาตายแล้ว เดี๋ยวดูนี่ไว้ โอ้ ไม่ ว้าว บทที่หนึ่ง อืม เช้าแล้วเหรอ ออกไปสูดอากาศข้างนอกดีกว่า มะ ไม่จริง นี่หรือผู้ที่เดินบนวิถีแห่งความเป็นอมตะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้ฝึกฝนเส้นทางความเป็นอมตะด้วยงั้นเหรอ ข้าไม่เคยคิดว่าจะเห็นผู้ฝึกฝนเส้นทางสู่ความเป็นอมตะในนวนิยายสิวเซียน ถามมาเมื่อก่อน แต่ข้าไม่คาดหวังว่าข้าจะได้เห็นพวกเขาด้วยตัวเองในวันนี้ แต่จะว่าไปเธอช่างงดงามมาก น่ารัก ข้าอยากไปอยู่ข้างๆเธอจริงๆเลย แต่จะว่าไปสิ่งนั้นคือกระบี่จริงๆงั้นเหรอ มันช่างดูทรงพลังมากเลย ขอขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ แต่ผู้ที่จะเข้าสู้เซียนจะต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถเท่านั้น ดูนั่นสิ เขาช่างหล่อเหลาอะไรขนาดนี้ ว้าย ใช่เลย ข้าจะละลายอยู่แล้ว หากใครสามารถเดินขึ้นบันไดหยกนี้ได้มากกว่าสามขั้น จะได้รับเลือกฝึกฝนภายในสำนักเรา ข้าไปเอง ฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องง่ายๆแค่นี้ คอยดูข้าให้ดี มันเกิดอะไรขึ้นร่างกายของข้า ข้า เอ๊ะ นี่เขาเป็นอะไรกัน มันคือสิ่งที่ทำให้รู้ว่าเขาไม่มีคุณสมบัติเพียงพอ นั่นจะต้องเป็นขั้นบันไดหยกไม่ธรรมดาแน่ๆ เขากำลังมา นั่นไง ลูกชายของท่านหัวหน้าหมู่บ้าน ลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านนั้นเหรอ เจ้านั่นจะทำได้ไหมนะ เอ๊ะ ดีมาก ข้าก็ไม่ได้คาดหวัง จะไปมีคนที่มีคุณสมบัติพอในหมู่บ้านที่ทรุดโทรมแบบนี้ได้ยังไง แต่ยังไงก็เถอะ การที่ปีนได้ถึงขนาดนี้ ก็นับว่ายอดเยี่ยมมากแล้ว ความสามารถเช่นนี้ถือว่าไม่เลว ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งในภายหลัง ขอบคุณท่านปรมาจารย์ มีใครอยากจะลองดูอีกไหม ไม่ไหว เราทำไม่ได้ ลืมเรื่องนั้นไปดีกว่า ไปกันเถอะ เนื่องจากไม่มีใครอยากลองแล้ว ตบมือ ตบมือ การทดสอบจบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวก่อน ข้าขอร่วมทดสอบด้วยคนได้หรือไม่ เจ้าเป็นใครกัน ฮ่าฮ่า ขอทานตัวน้อย อย่าเข้าสู่เส้นทางความเป็นอมตะงั้นเหรอ?